สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในทุกๆวันนะครับ กับช่องพระเครื่องไทย วันนี้เรานำหลวงปู่ทวดฮะ วัดห้วยมงคลนะครับ เนื้อว่านผสมผงทองครับ มาให้ชมกันครับ งดงามนะครับ ผงทองนี่ละเอียดชัดเจนมากเลยนะฮะ ดูได้จากแต่ละเม็ดเนี่ยฮะ งดงามจริงครับ ด้านหลังก็จะเป็นยันนะครับ คือพิมพ์เขาคมชัดสวยงามมากครับเนี่ยแล้วก็จะเขียนหลวงพ่อทวด วัดห้วยมงคล คือผงทองเขานี่จะกระจายอยู่เต็มองค์พระเลยนะฮะ องค์หลวงปู่ทวดเลย สวยสดงดงามครับ อันนี้เป็นหลวงปู่ทวดวัดห้วยมงคลนะครับ พอดีจะให้ดูขอบก็ดูไม่ได้ครับ เพราะพอดีองค์นี้เลี่ยมมาแล้ว ครับผม ฝากไว้เช่นเคยครับ ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะฮะ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะฮะ ที่เราโพสต์ในแต่ละวันในทุกๆวันนะครับ ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะฮะ กดติดตามให้ทางช่องพระเครื่องไทย และก็ผู้ที่รับชมช่องพระเครื่องไทยของเรานะฮะ ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ ก็เรามาแลกเปลี่ยนความรู้ด้านพระเครื่องกันนะฮะ ผมก็พอดีก็เพิ่งศึกษาไม่นาน มีอะไรก็ติชมได้นะฮะ หรือว่าจะเสนออะไรยังไงนะฮะ ขอบคุณนะครับ สำหรับการติดตามและรับชมในทุกๆคลิปของช่องพระเครื่องไทยครับ ขอบคุณครับ